สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน มาดูล่างสุดท้ายท้ายสุดสรุป เน้นๆ ตรงๆ <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนาล่างในสุดท้ายท้ายสุดดูสิหกคลิปแล้วมันไม่เข้า มันไม่เข้าจะเลิกลงเลย มันไม่เข้าจะเซาลงไง ล่าง จับคู่ เขาบอกเป็นล่างเนาะ เออ ลาวพัฒนาโอ้ย วัน ที่สิบ ล่างล่างล่างประจำวันที่สิบสาม ทับสิบ ทับหกแปดวันศุกร์ ย้อนดูที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ สามเก้าเอาสูตรง่ายๆ ให้ เอฟ ซี จำง่ายๆเวลาทำเวลาเวลาเวลาแอดไม่ลงบางทีมันก็เข้าไม่ลง เพราะว่าแอดจะหาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆ มันผิดจะยกจะเยอะจะจะเลิกลง แต่มันผิดแล้วมันก็กลับมาเข้าอีกทำดูเรื่อยๆย้อนไปดูก็เข้าเข้าเข้าเยอะอยู่ แต่เอาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ มันเข้าก็จัดไปไม่เข้าเดี๋ยวจะกลับไปย้อนเอาสูตรเก่ามาลงอีกอยู่ เราจะใช้ หมื่นบวก หมื่นบวกพัน ไม่ต้องบวกเพิ่ม ร้อยบวกสอง เอาตัวนี้แหละเพราะว่ามันเป็นหลักร้อย ก็คือเจ็ด หนึ่งไหม แสนบวกร้อยอันตัว แสนบวก พันหน่วยสิบร้อยพัน ตัวนี้นะคะ แต่ก็ผิดไปแล้ว ผิด ผิดก็แก้ใหม่ได้ ไปซื้อที่ที่ลบใหม่อยู่ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองสาม เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าหนึ่ง อันนี้บวกง่ายไม่ต้องบวกยาก <laughs> หลายตัวบวกยากไม่เข้าใจมันเลยบางทีก็หลุดบางทีก็บวกผิดบางทีก็จับผิด สองเก้า สองหนึ่ง สามเก้า สามหนึ่ง ออกไปที่สามเก้า เก้าสาม สามเก้า เลขที่ออกก็คือสี่สาม สามเก้า สี่หก แสนสี่บวกสาม แสนบวกพันเนาะ ร้อยบวกสอง สี่บวกสาม เก้าบวกสอง เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่ง สาม ตัวนี้บวกสอง ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสาม มาล่างอยู่เลยนี่ <laughs> เข้ามาล่าง เข้ามาบนนี่ สูตรนี้มาบนมาล่างอยู่เลยนี่ เจ็ดสามนะคะ กลับเป็นล่างเลย สุดท้ายท้ายสุดก็คือ เก้าหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งแปด แสนบวกหมื่นแสนบวกพันนะคะ ร้อยบวกสอง อันนี้จริงสูตรใหม่ก็มีแหละแต่จะเอาสูตรนี้ลงเพื่อ <laughs> มันจะได้ เจอกันกับหลักร้อย เก้าบวกเจ็ด สามบวกสอง เจ็ดบวกเก้าเป็นหก เจ็ด สองบวกสามเป็นห้า ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดอีกมันจะมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดไหมเจ็ดเจ็ดห้าห้าเลยชอบ วันนี้มันจะเบิ้ลกับเจ็ดเจ็ดห้าห้า เลขวันจันทร์ดิ เจ็ดห้าห้า จับคู่กันก็คือ หกห้า หกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด อืมอืมชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ จะจับสีตัวให้นะคะ เจ็ดห้าศูนย์สี่ เจ็ดห้า ศูนย์หก นี่ค่ะเจ็ดห้าศูนย์สี่เจ็ดห้าศูนย์หก ไปเต็มเลย ชอบเจ็ดห้านะมันชนกันที่เจ็ดห้าเยอะแต่เราไม่ได้ หกห้า หก ห้าศูนย์สี่ หก ห้าหนึ่งสี่ ทีนี้มันก็ชนที่ ห้าเจ็ดเนาะ ทีนี้มาห้าเจ็ดไม่เจ็ดห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งบนนี่ แล้วหกมันจะมาล่างหรือมาบนนะ บน ห้าเจ็ด เอ้า มันทำไมมันมาห้าเจ็ด มันมาห้าเจ็ด แต่เราไปเอาเจ็ดห้า ห้าเจ็ดกลับด้วยเนาะ แล้วก็กลับอยู่แล้ว เจ็ดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ เออ มันส่วนเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ด สามสูตรส่วนตัวเดียว ห้าเจ็ดเนี่ย ห้าเจ็ดนี่ สี่หก เอาไปสี่หกหกสี่นี่แหละ อีก จัดไปสี่หกหกสี่ด้วย จะเอาจับจับไป เจ็ดห้า หกสี่ อืม จบ เอาแค่นี้เลยเนาะ ชอบตัวไหน จะไปตัวไหน เอาห้าเจ็ด <laughs> มันมาห้าเจ็ดเยอะดิ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ เพราะว่าเจ็ดนี้มันเป็นหลักร้อยดิ ระหว่างห้ากับเจ็ดตัวไหนจะมาหลักร้อย แต่มันมาเจ็ดห้าเยอะ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด กลับด้วยนะคะ เพราะว่ามันมาห้าเจ็ด เจ็ดห้า ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ เอาสีตัวให้ชม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ไม่ชอบเอาผิดอัน แต้มผิดอัน เจ็ดห้า ทำแต้มผิดอัน เจ็ดห้าหกห้านะคะ ระหว่างเจ็ดห้ากับหกห้าตัวไหนจะมา หกห้าสี่ หกห้าศูนย์สี่ เจ็ดห้าศูนย์สี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้แต้มผิดนะคะ แต้มผิด แต่มันก็จะมาดิ ไม่แน่ หกสี่สี่หกด้วย มันน่าจะมานะ หกสี่ด้วย ห้าเจ็ด สี่หก เอา หกสี่สี่หกนี่แหละ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น อันดับหนึ่งคือตัวนี้ ตัวเดียว ถ้าถ้าไม่ชอบก็เอาตัวเดียวหางเดียวนี่จบ ผิดถูกก็ว่ากันใหม่ อันนี้กันไว้ แต่มันเยอะนะคะ เยอะ เยอะก็ไม่ต้องเอานะคะ นี่แหละ เพราะว่าเลขมันศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเยอะดิ ห้าเจ็ด กลับด้วยนะคะ เอาแค่หางเดียวนี่พอ สี่ตัวลองดูลุ้น ผิดก็ผ่าน แต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับด้วยนะคะ มันชนกันห้าเจ็ดเจ็ดห้าเอาตัวเดียวนี้นะคะ เจ็ดห้าเนาะ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ล่าง อย่างเดียว ศูนย์สี่ศูนย์หกบน บนจะมาที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก แค่นี้แหละ หนึ่งสี่หนึ่งหก สองหางนี่นะคะ กลับด้วย เพราะว่า สามสูตรมันชนตัวเดียว ตัวเดียวนี้ อันนี้ก็สามสูตรชน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แคปไว้ลุ้น แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า